เนื่องด้วยประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีพืชพันธุ์โตตามฤดูกาล ทำให้มีการจัดส่งออกผลไม้นั้นเป็นจำนวนมาก แต่เนื่องด้วยระยะทางและเวลาในการจัดส่งออก ทำให้ลักษณะทางกายภาพของผลไม้นั้นดูไม่น่ารับประทาน และทำให้มูลค่าของมันนั้นตกลง cmc หรือคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส เป็นไฮโดรคอลลอยด์ประเภทชอบน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติคือช่วยยับยั้งการแลกเปลี่ยนแก๊สของผลไม้ และแก๊สที่ยับยั้งคือเอทิลีน ซึ่งจะสามารถชะลอการสุกของผลไม้ได้ ผักตบชวา เป็นผักพื้นบ้านที่สามารถพบเห็นได้ง่าย และมีเซลลูโลสที่มีคุณภาพ และให้ในปริมาณที่เยอะ ทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นว่า ผักตบชวานั้นเป็นพืชที่เหมาะในการทำเป็น cmc หรือคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของ cmc ที่ใช้ในการชะลอการสุขของผลไม้ สมมติฐาน cmc ที่ได้จากเส้นใยเซลลูโลสจากผักตบชวาสามารถช่วยชะลอการสุขของผลไม้ได้ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น การสุขของกล้วย ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพของ cmc ที่ใช้ยืดอายุของกล้วย ตัวแปรควบคุม ชนิดของกล้วย ปริมาณและความเข้มข้นของ cmc
ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง การเตรียมเส้นใยเซลลูโลสจากผักตบชวา หนึ่ง นำผักตบชวา หนึ่ง กิโลกรัม มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง นำผักตบชวาแห้งจำนวน สองร้อย กรัม ใส่ลงบีกเกอร์ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน จากนั้นนำไปต้มจนเดือด ปรับความร้อนลงและทิ้งไว้ สามชั่วโมงสามสิบ นาที สาม นำออกจากเตาพักและล้างเส้นใยให้สะอาด สี่ นำเส้นใยลงบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แช่ทิ้งไว้ สามสิบ นาที ห้า นำเส้นใยที่ได้มาล้างทำความสะอาด โดยใช้ผ้าขาวบาง และเทเส้นใยลงในกระจกนาฬิกา ใช้แท่งแก้วคนให้สม่ำเสมอ และนำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก นำเส้นใยที่ผ่านการอบมาบดจนแห้ง และละเอียด จะได้ผงเส้นใยเซลลูโลส จากนั้นนำไปชั่งและบันทึกการทดลอง สอง การผลิต cmc จากผักตบชวา หนึ่ง นำผงเซลลูโลส สิบ กรัม ใส่ลงบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สอง นำกรดคลอโรอะซิติก สิบหก กรัม มาละลายในสารละลายไอโซโพรพานอล ปริมาตร สี่สิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันและเทลงในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้ สาม ตวงสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทลงในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน แช่ทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามชั่วโมง สามสิบ นาที สี่ รินส่วนที่เป็นของเหลวออก นำส่วนที่เป็นผงเซลลูโลสมาเติมสารละลายเมทานอลความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร แปดสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน ห้า หยดสารละลายกลีซิก ความเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนสารมีความเป็นกลางโดยใช้ Universal Indicator ทดสอบ และรินส่วนที่เป็นของเหลวออก หก เติมสารละลายเอทานอลความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร แปดสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แช่ทิ้งไว้ สิบ นาที รินส่วนที่เป็นของเหลวออก จากนั้นทำซ้ำแบบเดิม ห้า ครั้ง เจ็ด เติมสารละลายเมทานอลความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร แปดสิบ มิลลิลิตร ลงในผงเซลลูโลสที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน แช่ไว้ สิบ นาที แล้วรินส่วนที่เป็นของเหลวออก แปด นำส่วนที่เป็นเจล เทลงกระจกนาฬิกา ใช้แท่งแก้วเกลี่ย ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาหนึ่งคืน เก้า ชั่งผงและบันทึกสังเกตลักษณะสีของ cmc สาม ศึกษาประสิทธิภาพของ cmc ที่ใช้ยืดอายุกล้วย หนึ่ง ชั่งผง cmc จากผักตบชวา สาม กรัม ลงในบีกเกอร์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สอง เติมน้ำกลั่นปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากันและให้ความร้อนที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที แล้วทิ้งไว้ให้เย็นลงในอุณหภูมิห้อง สาม นำสารละลาย cmc ปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร เติมกลีเซอรอลความเข้มข้น ห้าจุดศูนย์ volume by volume ปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน สี่ นำไปเคลือบผิวกล้วยและทิ้งไว้ให้แห้ง ตรวจสอบความเน่าเสียของผลไม้ในทุกๆวัน สังเกตและบันทึกผล
ผลการทดลอง เส้นใยเซลลูโลสที่ได้คือ สิบห้าจุดเจ็ดหก กรัม จากน้ำหนักเริ่มต้น สองร้อย กรัม และได้ cmc คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากรูปจะเห็นได้ว่าสาร cmc จากผักตบชวาสามารถช่วยลดการคล้ำของสีกล้วยได้สรุปและอภิปรายผล เส้นใยเซลลูโลสจากผักตบชวาพบว่าได้เส้นใย สิบห้าจุดเจ็ดหก กรัม จากน้ำหนัก สองร้อย กรัม คิดเป็น เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และสามารถสังเคราะห์ cmc ได้ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนัก สิบ กรัม และจากการทดสอบผลได้กล้วยมีรอยคล้ำที่น้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรศึกษาหาปริมาณเซลลูโลสจากพืชอื่น สอง ควรวิเคราะห์หาความบริสุทธิ์ของ cmc ที่ได้